สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาสอนการทำภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ ที่จริงในแอปที่ทำจะมีเสียงที่สมจริงกับวิดีโอนะคะ เราสามารถทำได้หลายแอปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Meta เอ ไอ หรือจะเป็นแอป Grok นะคะที่ทำกันเยอะๆ วันนี้จะสอนโดยแอป Grok นะคะ แอป Grok หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ G R O K นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store หรือ App Store ของในโทรศัพท์ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแอป Grok อ่ะ เข้ามาในแอป Grok นะคะ เสร็จแล้วเราจะเห็นเมนูนะคะ เยอะมากว่าจะให้ทำอะไร เราเลือกอันที่สองนะคะ จะเป็น Create Video เลือกเข้ามา มันจะมาหน้าที่ดึงรูปภาพของเราที่จะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ เราก็เลือกหนึ่งรูปที่อยากให้เป็นภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวเลือกรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วสังเกตมุมขวาด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ที่กำลังทำภาพเคลื่อนไหว เขาจะทำให้อัตโนมัติเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราค่อยสั่งให้เขาทำได้อีกแบบที่เราอยากได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอเรื่อยๆไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอครบแล้วเขาจะขึ้นให้แบบนี้นะคะ จะเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ อืม ก็ถ้าของเขาทำมาให้ก็จะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ เราก็สามารถคลิกด้านล่างนะคะ ด้านล่างขวามือเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงคำว่ากำหนดเอง เราก็สามารถพิมพ์ได้ว่าหมุน อ่า ลองพิมพ์ดูนะคะ หมุนตัวหนึ่งรอบ แล้วเดิน หันหลัง หันหลังไป อ่า ลองดูอีกสักครั้งนะคะ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เคลื่อนไหวแบบไหนนะคะ อ่ะ ก็รอเปอร์เซ็นต์เคลื่อนไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า พอได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เขาก็จะเป็นตัวใหม่ให้เราหมุนตัวหนึ่งรอบแล้วก็เดินไป ถ้าเราพอใจแล้วเราก็สามารถกดบันทึกได้โดยจะสังเกตว่าด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ จะมีลูกศรสัญลักษณ์บันทึกนะคะ ถัดจากหัวใจเราก็กดบันทึกหนึ่งครั้ง รูปก็จะไปอยู่ในอัลบั้มของเรานะคะ เราก็สามารถใช้รูปนี้ไปแชร์ใน Facebook ของเราได้นะคะ อ่า มาดูในอัลบั้มของเรา เมื่อกี้ตัวที่ทำก็คือตัวนี้นะคะ มีเสียง นี่นะคะ สมบูรณ์แบบ เดี๋ยววันหลังจะพาทำของ Meta เอ ไอ นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ